วัสดีครับพี่พี่มิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับกับฟิล์มเพชรยนต์รถมือสองคุณภาพดีนึกถึงรถมือสองดีๆก็ต้องนึกถึงฟิล์มเพชรยนต์นะครับผมวันนี้นะครับผมมีรถเข้าใหม่นะครับเรียกได้ว่า รถใหม่เยอะมากๆนะครับเป็นเรียกว่ากองทัพรถเลยดีกว่านี่รถเทรลเลอร์กำลังมาส่งนะครับรถสไลด์กำลังมาส่งแล้วนะครับผมนี่มีทั้ง CRV HRV นะครับอันติสโตโยต้าอันติสนะครับผม รุ่น 1.6G รุ่น New รุ่นไลมีหมดนะครับปีไหนมีหมดสภาพสวยงามแท้เดิมโรงงานแน่นอนนะครับอยู่กับตอนนี้นะครับอยู่กับ สาขาเพชรยนต์นะครับสาขาที่2นะครับอยู่ปากซอยเสรีไทย 95 นะครับพี่ๆท่านใดที่อยู่ในกรุงเทพนะครับผมหรือปริมณฑลก็สามารถแวะเวียนกันเข้ามาดูรถได้มีรถให้พี่ๆเลือกมากกว่า400คันนะครับผมบอกได้เลยว่า จัดเต็มแน่นอนนี่แล้วก็มีถึง3คันรถเทรลเลอร์นะครับมี Toyota Altis นะครับมี Toyota Revo นะครับ 2.4 E Prerunner ที่ผมเห็นนะแล้วก็รถ นะครับผมมากมายกองทัพรถมากมายที่จะเข้ามาเสริมกำลังให้เพชรยนต์ของเรานะครับผมนี่พี่ๆเขากำลังนำรถออกมาจากรถสไลด์นะครับผมตัวอย่างก็มีให้เห็นอาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับเพราะว่าอยู่ติดถนนใหญ่นะครับสังเกตได้ง่ายนะครับเดินทางเข้ามาเลย ซอยเสรีไทย 95 มานะครับก็จะเจอเต็นท์นี้นะครับของเต็นท์เพชรยนต์นะครับสาขา 2 นั่นก็คือปากซอยนะครับเสรีไทย 95 นะครับเลยสะพานมานิดนึงนะครับนี่เลยสะพานมานิดเดียวก็จะเจอแล้วนะครับผมนี่นะครับอยู่ตรงป้ายบอกทางตรงนี้ประมาณนี้เลยนะครับผมดูได้เลยบริษัทค่อนข้างที่จะใหญ่โตอย่าเรียกว่าเต็นท์ให้เรียกว่าโชว์รูมแล้วกันนะครับโชว์รูมรถมือ2นะครับที่ใหญ่ที่สุดในย่านมินบุรีนะครับผมแล้วอันนี้แค่สาขาหนึ่งนะเอ้ยนี่แค่สาขา2นะครับขออภัยสาขาหนึ่งนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับเสรีไทยซอย68แยก1เข้าทางซอยเสรีไทย70นะครับผมเข้าซอยไปนะครับลึกเข้าไปก็จะมี สาขาแรกนะครับที่มีรถมากเหมือนกันนะครับผมให้ชมเลยนะครับผมใครที่สนใจอยากออกรถกับผมนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0648436587 นะครับผมฟิล์มเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับ มีทั้งกระบะมีทั้งรถเก๋งรถตู้รถ7ที่นั่งรถครอบครัวนะครับผมพี่ๆหารถอะไรไว้ใช้งานรถโดนใจใดๆก็แล้วแต่นะครับผมสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมมีบริการนะครับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถได้เช่นเดียวกันมีบริการรถสไลด์นะครับวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านแน่นอนนะครับผมไม่ต้องกลัวนะจุดๆนี้นะครับผมมีให้แน่นอนอาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับเพราะว่าอยู่ริมถนนต้องขออภัยด้วยนะครับผมจะพยายามตัดเสียงรบกวนแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าจะเบาได้แค่ไหนนี่นะครับก็เป็นการทำงานของรถเทรลเลอร์ที่กำลังนำรถนะครับลงมาจาก รถเทรลเลอร์ ลงมาส่งมอบให้บริษัทเพชรยนต์นะครับรถมือ2สาขา2นะครับ มีนบุรีนะครับผมนี่กำลังลำลงมาเลยนะครับ ช่างเจ้าหน้าที่ช่างก็กำลังลงมานะครับผมแบบนี้เลยเดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามไปดูนะครับ ภายในสาขาให้ดูเลยนะครับว่ามีคันไหนรุ่นไหนน่าสนใจบ้างนะครับ อันนี้ผมข้ามถนนอยู่นะครับต้องขออภัยอ่ะมาแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมเดินนี่ทางเข้านะครับ ผม พี่ๆดูได้เลยนะครับ ทางเข้าใหญ่โตโมโหลานมี ป้ายลมแบบนี้นะครับ ผมดูได้เลย นี่อันนี้พี่เซลล์นะครับผมก็ ขายรถนะครับ เซลล์มีมากกว่า 40-50 คนนะครับผมวันนี้มีให้กันนี่ โตโยต้าอัลติสนะครับ มีหมดนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแล้วกันนะครับผม ขออนุญาตเดินอ้อมไปดูสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ มีหมดนะครับผมรถ7ที่นั่งรถครอบครัวไว้ใช้งานกันนะครับ ผมมีหมดอัลติสนะครับ อัลติสก็มีนะครับ Vios นี่ Vios คันนี้ราคา 300,000 นะครับ ใครสนใจแคปไว้ได้เลย Vios 1.5 ตัวมิดปี 2019 เลขไมล์ 160,000 คันนี้ราคา 359,000 นะครับแคปไว้เลยใครชอบแคปไว้เลยนะครับผมคันนี้นะครับ Vios เหมือนกัน 1.5 รุ่น E นะครับผม 329,000 นะครับ เลขทะเบียน 6กไก่นเนน2969 นะครับผมดูได้เลยนะครับปี 2017 นะครับคันนี้เลขไมล์ 101,000 ราคา 329,000 บาทนะครับหรือว่าจะเป็นเจ้าคันนี้ Honda นะครับ Jazz 1.5 V Plus นะครับผมปี 2018 คันนี้อยู่ที่ 409,000 เท่านั้นนะครับผมผ่อน 8,000 คันนี้ได้แจ๊ส ไปขับหล่อๆ ทะเบียน 7กสนะครับ 7563 คันนี้ใครชอบก็แคปไว้เลยนะครับผมหรือว่าจะเป็น Suzuki นะครับ CS 1.2 GL นะครับผมปี 2017 คันนี้ราคา 239,000 บาทนะครับผ่อนเบาๆเท่านั้นเองนะครับใครชอบแคปไว้เลยนะครับสีเทาดำแบบนี้ หรือว่าจะคันนี้นะครับผม Toyota Vios 1.5e นะครับปี 2017 ราคา 349,000 นะผ่อน 5,000 เอาไปเลย Vios สีดำนะครับปี 17 นะครับเลขไมล์น้อยๆ ไม่ต้องห่วงนะครับรถแท้โครงสร้างดีโครงสร้างเดิมเช็คประวัติได้นะครับผมตรวจสอบได้ทุกรายการแน่นอนนะครับผมหรือว่าจะเป็น Altis 1.6G นะครับราคา 399,000 นะครับคันนี้ผ่อนอยู่ 6,000 กลางๆ นิดๆนะครับปี 2018 นะครับเลขไมล์ 170,000 นะครับใครชอบแคปไว้เลยสีบอลเงินได้แม็ก ปัดเงา two-tone นะครับเดิมๆโรงงานแท้แบบนี้นะครับผม สาขา 2 ก็มีรถให้เลือกมากมายค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมดูได้เลยนี่ นะครับ Toyota Altis นะครับ 1.6G ปี 2018 ไมล์ 98,000 พี่ๆคันนี้เลขทะเบียน 6823 นะครับผม คันนี้ได้ไปเลยนะครับไมล์ 93,000 นะครับ ราคา 429,000 นะครับผมเอาไปเลยอัลติสหล่อๆแบบนี้ นะครับผมหรือว่าจะเป็นนี่อัลติสเหมือนกันนะครับผม 1.6G เหมือนกันนะครับผม เลขไมล์120,000ปี 2019 นะครับ ราคาเพียงแค่ 429,000 บาทนะครับคันนี้ก็มีให้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าจะเป็นโคราอัลติสคันนี้นะครับผม ES Sport 1.8S คันนี้มาพร้อมล้อแต่งแล้วเรียบร้อยนะครับผมดูได้เลย สวยงามตามท้องเรื่องนี่ดูล้อแต่งแล้วนะครับผมล้อเปลี่ยนมาให้ล้อแต่งแถมไปให้ด้วยคันนี้ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับผมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศรถสไลด์กำลังนำลงมาส่งมอบภายในโชว์รูมของเรานะครับผม ภาพประมาณนี้ นี่คันนี้ใครชอบแคปไว้เลยนะครับคันนี้ราคา 410,000 บาทเท่านั้นนะครับผม นะครับ 410,000 บาทปี 2016 สีขาวหล่อๆใครชอบแคปไว้นะครับแล้วทักแชทมานะครับผมที่เบอร์ส่วนตัว 0648436587 เป็น LINE add มาเป็น LINE ได้เช่นเดียวกันนะครับผม add มาเลยนะครับถ้าใครที่ไม่สะดวกโทรก็สามารถ add ไลน์ได้นะครับหรือว่าจะเป็น Toyota Innova 2.8G นะครับ 639,000 บาทคันนี้นะครับผมปี 2018 เลขไมล์อยู่ที่ 160,000นะครับ นี่ Innova ก็มีนะครับ รถครอบครัวรถตู้ก็มีผมบอกเลยคันนี้ Toyota Commuter 3.0 นะครับผมปี 2017 ขายอยู่ 760,000นะครับ 760,000 เอาไปเลย 769,000 บาทนะครับ เอาไปเลยนะครับผมปี 2017 เลขไมล์130,000เอาไปใช้กันคุ้มๆนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามีรถให้เลือกหลายอย่างหลายประเภทนะครับใครสนใจดูรุ่นไหนที่มากกว่านี้ที่มากกว่าที่ตาพี่ๆเห็นนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมพี่หารถคันนี้ได้ไหมพี่มีรถคันนี้ไหมถามผมเข้ามาได้เลยนะครับผม Honda BRV 1.5 SV คันนี้ปี 21 นะครับ ราคาเพียง 489,000 บาทก็มีให้เช่นเดียวกันนะครับเลขไมล์130,000คันนี้สีขาวหล่อๆแบบนี้ โอ้โห เรียกได้ว่ากองทัพรถตู้รถครอบครัวรถ7ที่นั่งรถมีหมดทุกคันนะครับผมใครชอบคันไหนแคปไว้นะครับคันที่ผมเลื่อนผ่านก็แคปไว้นะครับผมถ้าอยากได้นะครับผมนี่ก็เป็นออฟฟิศนะครับผม บรรยากาศภายในออฟฟิศก็ค่อนข้างที่จะร่มรื่นนะครับผม มีแอร์เย็นๆนะครับผมแล้วก็มี นี่นะครับพี่เซลล์เจ้าหน้าที่เซลล์ก็อยู่นะครับประจำออฟฟิศนะครับผมใครที่สะดวกเดินทางมาก็สามารถเดินทางมาดูรถได้ด้วยตัวเองได้เลยนะครับ Toyota Altis หรือว่าจะเป็นรถใช้งานอย่างกระบะ Revo นะครับผม Toyota Revo 2.4e นะครับคันนี้แถม Carryboy ไปด้วยนะครับ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับผมคันนี้เอาไปเลยใช้งานกันคุ้มๆนะครับ ทะเบียน7กไก่ฮอนคูกนะครับ5248คันนี้นะครับสีบรอนซ์เงินราคา 589,000 บาทนะครับ 2.4G นะครับคันนี้ตัวท็อปด้วยนะครับได้กล้องถอยไปเรียบร้อยแล้ว4ประตูนะครับ หรือว่าจะเป็น คันนี้ก็ตัว G เช่นเดียวกัน นะครับ นี่ทะเบียน 9กท67554 นะครับผม คันนี้ 2.4G ปี 19 เลขไมล์170,000นะครับผม ราคา 559,000 เท่านั้นนะครับผม ใครที่สนใจ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวดูให้ดูบรรยากาศนะครับ ภายใน โชว์รูมของเรา มีหมดนะครับ Mazda 2 นะครับผม นะครับ Honda Mobilio นะครับ Vios สีขาวหล่อๆแบบนี้ Mobilio นี่ตัวท็อปนะครับผมรถครอบครัว อันนี้เป็นเรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปเลยนะครับผม ดูได้เลยเรียกว่าค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับผม ผมบอกเลย อันนี้ก็จะเป็น พี่ๆนะครับ พี่ๆเซลล์ที่เพชรยนต์ค่อนข้างที่จะน่ารักเลยนะครับ ก็สามารถติดต่อพี่ๆเขาได้นะครับผม ก็เดินทางมาดูเลยนะครับ กันสดๆผมถ่ายให้ดูกันแบบสดๆเลยนะครับผมนี่ทางเข้าเพชรยนต์นะครับผม อยู่ตรงข้ามกับสถาบันตรวจสอบนะครับ วิจัยวัตถุดิบวัตถุโบราณนะครับผมนี่สังเกตได้เลยถ้าใครมาจากฝั่งมินบุรีนะครับผมก็จะเจอ นะครับ แล้วก็ไปกลับรถมานะครับผมอยู่ฝั่งนี้นะครับผมตรงข้ามนี่นะครับสถาบันวิจัยนะครับผม อยู่ ตรงข้ามใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมดูพี่ๆการทำงานของช่างนี้ก็รถ มีคันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีใหม่คันนะครับผมช่วงบ่ายๆนะครับแต่ผมอาจจะไม่ได้อยู่รอ นะครับ อาจจะไม่ได้อยู่รอนะครับณจุดนี้นะ นี่นะครับ เดินทางกันเข้ามาได้นะครับ ใครที่สนใจก็โทรหาผมได้เลย 0648436587 นะครับ ที่จอดรถค่อนข้างที่จะกว้างใหญ่นะครับผมบริการแน่นนะครับ อันนี้พี่ๆฝ่ายจัดซื้อนะครับผมพี่ฟิลฝ่ายจัดซื้อนะครับ นี่ เซลล์ขายทุกวันนะครับ แล้วขายดีมากนะครับ แล้วพี่จัดซื้อก็ต้องทำงานทุกวันเหนื่อยนะครับผม ซื้อเข้ามาทุกวันขายทุกวัน ซื้อเข้ามาทุกวันขายทุกวันนะครับผมรถไม่มีค้างสต็อกนะครับผมซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปนะครับผมดูได้เลยความสดความใหม่นะครับผมของรถนะครับผม ดูได้เลย นะครับ ให้ดูสดๆเลย อันนี้ก็เป็นพี่เซลล์นะครับผมอันนี้พี่เซลล์ก็ ค่อนข้างที่จะน่ารักน่าสดใสน่าชังนะครับผมบอกเลยนะครับ ดูได้เลย อันนี้ก็มายืนแข่งกันพูดแล้วนะจุดนี้ โอเคก็ไปนะครับ ดูกันนี่นะครับ ผมให้ดูภาพบรรยากาศนะครับ นี่นะครับ โอ้โห โคตรจะเท่เลยนะครับ คันนี้นะครับ คันนี้น่าจะเป็น อัลติสนะครับผม 1.6 คันนี้ นะครับ สีขาวมุกหล่อๆแบบนี้มหาชัยด้วยนะครับผม 1.6G นะครับผมโอ้โหสวยๆงามๆแบบนี้นะครับผมเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะครับผมเข้ามาแล้วนะครับใครสนใจก็อย่าลืมแล้วกันนะครับผมติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0648436587 นะครับหรือว่า add ไลน์มาที่เบอร์นี้เลยก็ได้นะครับผมวันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับวันนี้ ไม่ไหวแล้วนะครับพอดีคอแห้งแล้วแล้วก็เสียงดังด้วยนะครับผมโอเคผมลาไปก่อนแล้วครับมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับฝากไปด้วย